สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Forex Easy Trading นะครับ แล้วก็เพื่อนๆนักเทรดมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็ เมื่อเช้านะครับ ก็ได้แจ้งไปว่า ราคาน่าจะขึ้นมานะครับ ปัจจุบันก็ แปดสิบสาม นะครับ จากเมื่อเช้าเนี่ย ราคาที่คุยกันไว้ในคลิปนะครับ ก็อยู่ที่ อยู่ที่ราคา สองหกเจ็ดสาม นะครับ นะครับ ตามคลิปก็สองหก
สวัสดีครับ
สองหกเจ็ดสาม นะครับ
เพื่อนๆชาว Forex Easy
ก็ราคาก็ขึ้นไปที่
Trading
สองหกแปดสามก็พัน
แล้วก็เพื่อนๆ
point นะครับ พัน point นี่ก็เก็บได้แล้วนะครับ เนี่ยพันหนึ่งร้อย point แล้วเนาะ ก็เก็บได้นะครับ ใครอยาก run ก็ run นะครับ อ่า ตอนนี้ก็ถือว่าได้ไปตามเป้านะ ผมวางไว้แค่แปดศูนย์นะครับ ก็เกินเป้ามาสี่ร้อย point แล้วนะครับ ก็ ก็ณเวลานี้ก็น่าจะใครยัง run อยู่ก็ run ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูคืนนี้นะครับ คืนนี้มีข่าว วันนี้วันพุธนะครับ ก็มีข่าวตอนสองทุ่มครึ่ง เราก็มาดูซิว่าเขาจะดันขึ้นหรือเขาจะดันลงมาก่อนนะครับ ก็คลิปนี้วันนี้ก็กลางวันนี้เวลาบ่ายสามโมงสิบสองนาทีนะครับ ได้มาพันหนึ่งร้อย point ครับ ก็พันหนึ่งร้อย point ก็โอเคนะครับ พอแล้วนะครับ ผมก็ก็เก็บไปได้พอสมควรแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ที เอ็ม จี เอ็ม นะครับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของประเทศออสเตรเลีย เทรดกับ ที เอ็ม จี เอ็ม ได้ spread ต่ำ แล้วก็สามารถนำคะแนนไปแลกเป็น rebate เงินสดได้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูแผนกันตอนค่ำอีกทีนะครับ